เข้าสู่วันที่ 30 แล้ว ค้างหม้อต้มเส้น แล้วเราก็ตั้งกระทะครับ ใส่หมากพริกหยวก หอม กระเทียม แล้วก็พริกเม็ดน้อยๆ จักว่าเขาเอิ้นว่าพริกหยัง แล้วเราก็คั่วครับ คั่วให้มันสีไม่ไหม้แล้วก็หอมออกมาจักหน่อย แล้วค่อยปรุงขึ้น เนี่ย แล้วก็ทำท่าห่อน <laughs> แล้วเราก็มาทำซอสสปาเกตตี้ต่อ ใส่หอมลงไปผัดกับน้ำมันนิดหน่อยครับ ผมใส่น้ำมันงานะ แล้วเราก็ผัดไปพอให้รู้สึกว่าหอมมันสุกแล้ว ทรงคือสิไหม้แล้วเราก็เติมน้ำครับผม แล้วก็ตามด้วยบักเขือเทศครับผม ใส่ไปแล้วก็โคเลโคเลได้จักหน่อย แล้วเราก็เอาอกไก่ที่เราเตรียมไว้มาใส่ ใส่น้อยใส่หลายก็แล้วแต่เลยครับ แล้วผมก็ใส่หมูสับต่อ แล้วเราก็ผัดต่อจนเนื้อมันสุก พอเนื้อมันสุกแล้วเราก็เติมซอสมะเขือเทศครับผมที่เราซื้อมา <laughs> ใส่หลายระวังน้ำตาลหลายเด้อมันหวาน แล้วเราก็คนไปคนมาจนกว่ามะเขือเทศมันจะละลาย ค้างมันไว้ แล้วก็มาเอาเส้นขึ้นมันสิเปื่อย พอเอาเส้นขึ้นแล้วเราก็เอาผักใส่ลงไปเลยครับผม อยากกินผักอะไรก็ใส่ลงไป ทุกคนก็จะงงว่าลวกผักกินกับสปาเกตตี้เหรอวะ <laughs> เนี่ยพอเป็นแบบนี้แล้วเราก็เอาขึ้น แล้วเราก็เอาผักมาใส่จานก่อน เพราะว่ามันบ่มีบ้งไว้ ใส่ไปใส่มาเรารู้สึกว่าผักมันจะน้อยอะ ก็เลยไปเอาน้ำมาตั้งหม้อแล้วก็ลวกผักอีกรอบหนึ่ง <laughs> ย้อนย้านผักมันน้อยก็เลยไปเอามาลวกอีก โอ้ย คักดอกมันสิกินเบิดบ่นี่ พอเราเอาผักขึ้นหมดแล้วเราก็เติม เติมตายหยัง เอาปลาทูมาใส่ โอ้ งึดคนเว้าไปตายแต่พืดเนี่ย ใดว่ามันน้อย เบิ่งดิ ใส่จนว่าสิบ่มีหม่องใส่แล้ว จักว่าลวกผักให้คนกินหรือควายกิน โอ้ งึดคนเด้ ปลาทูเมื่อกี้เราก็มาแกะครับผม แกะเอาก้างออกที่ติดคอตาย แล้วก็ใส่อันที่เฮาคั่วไว้ตั้งแต่ข้างต้น ใส่ลงไปในครกเลยครับผม เพราะว่าเราจะตำ <laughs> ตำแบบเจนแซด <laughs> ใช่แล้วครับ เราจะทำน้ำพริกปลาทู เนี่ย ครกไผบ่เคยเห็น ตำบึดเดียว ใส่น้ำก่อน เดี๋ยวมันสิแค้น <laughs> ครกสมัยใหม่มันมักแค้นครับผม แล้วเราก็กดไปเลยครับ ตำแบบติดแกรม เห็นบ่ล่ะ <laughs> ง่ายๆ ไม่ถึง 1 นาที แหลกละเอียดเลยครับผม และแล้วเราจะได้กินแล้วครับผม เพราะว่าทำมาแบบโดนโดน ผมลืมใส่มะนาวก็เลยมาใส่ทีหลัง ส่วนการปรุงผมไม่ได้ปรุงเลยนะครับผม ผมปั่นใส่อย่างเดียว เพราะว่าปลาทูมันก็เค็มอยู่หรอก ใครชอบนัวก็ปรุงเลย ใส่ปลาร้าก็ได้ มันก็ดูเข้ากันอยู่นะ <laughs> เยี่ยมว่าซั่น เอ้า แล้วก็มาเติมบักแตงอีก มึงจะกินเบิดติ โอ้ย ลองเอาเส้นสปาเกตตี้มากินกับแจ่วปลาทูมันก็ได้อยู่นะ <laughs> อร่อยบอกเลย แต่แดกผักไม่หมดครับ เหมือนลวกให้ควาย